สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาไปดู กุ้งขาวนะครับ ที่เราได้เลี้ยงไว้ วันนี้วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะฮะ อายุของกุ้งขาวก็จะอยู่ที่ หกสิบสอง วันครับวันนี้ ตอนนี้ เวลา บ่ายสองโมงนะครับ เราจะไปดูว่าอาหารในยอ จะหมดหรือเปล่านะครับ ไปดู ไซส์กุ้งด้วยนะครับ ว่า เจริญเติบโตไปขนาดไหนแล้ว ไปครับ ไปดูยอแรกกันก่อนเลยครับ เดี๋ยวดู พัฒนาการ ของกุ้งนะครับ ว่าไซส์จะขยับไปเยอะไหม ดูนะครับ ยอแรกครับ ดูอาหารหมดไหมครับ นี่ครับโห พอเต็มยอเลยครับ ไซส์ก็ ไซส์สวยเลยนะครับ อาหาร น่าจะหมดแล้วนะครับ ไปดูไซส์นะครับ อุ้ยอุ้ย นี่ครับ เรา ให้ดูกันชัดๆครับ นี่ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ นี่ครับ ดู ดูไซส์กันครับ ว่า ไซส์ก็น่าจะอยู่ที่ สิบเอ็ด สิบสองเซนครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ นี่นะครับ อาหารหมดแล้วด้วยนะครับ มื้อสอง สิบโลสามมื้อครับ นี่ครับ ไซส์ก็สวยเลยครับ เอาลงก่อนครับ เอาขึ้นมา เหนือน้ำนานๆไม่ค่อยดีครับ ต้องดูกุ้งกันครับ กุ้งเมื่อกี้เหมือนจะกระโดด ออกจากยอมา อือฮึ ไปแล้วครับ ลงไปแล้ว เราไปดู ยอที่สองนะครับ บ่ายสองนี้อากาศ ร้อนสุดยอดเลยครับ แต่ร้อนๆนี่ ดีกว่าทุก ฤดูนะครับ ฤดูหนาวก็ ไม่ดีครับ กุ้งไม่ค่อยกินอาหาร ฤดูฝนก็ ไม่ดีเช่นกันครับ กุ้งจะประสบปัญหาเยอะค่าน้ำเปลี่ยนครับถ้าฝนตกเยอะ เปลืองแร่ธาตุเลยครับที่สำคัญ อากาศร้อนจะดี จะเหมาะสมที่สุดครับในการเลี้ยงกุ้ง นะครับแต่ถ้าร้อนจะจัดร้อนมากๆก็ ก็อาจจะมีปัญหานิดนึง แพลงก์ตอนในบ่อก็จะบูมได้นะฮะ นี่ครับ บ่อขนาดหนึ่งไร่นะครับ ปล่อยหนึ่งแสนตัว เดี๋ยวไปดูยอที่สองกันครับ ว่าอาหารจะหมดไหม ไปครับ ระยะทางเหมือนจะไม่ไกลครับ แต่อากาศร้อน ถึงก็หอบ <laughs> ครับดูยอที่สองครับ ยอนี้ก็อาหารหมดแล้วนะครับ นี่ครับ หมดเกลี้ยงครับ อาหารในยอหมด กุ้งก็จะไม่ค่อยเข้านะฮะ ถ้าหมดนานแล้วนะฮะหมดนานแล้วกุ้งก็จะออก แต่ถ้าเพิ่ง หมดใหม่ๆนะฮะกุ้งก็จะมาออกันในยอเต็ม เยอะ ตอนนี้ไซส์ไซส์ใหญ่นะฮะ น่าจะหลุดลอยแล้วนะฮะมีไซส์รองลงมาอาจจะ ร้อยนิดๆนะฮะร้อยนิดๆไซส์ใหญ่ก็น่าจะอยู่ที่แปดสิบเก้าสิบตัวโลนะฮะ ไซส์รองลงมาก็อาจจะร้อย ร้อยห้าตัว ร้อยสิบตัวประมาณนี้นะครับ กำหนดจับของเรานะฮะไม่สิ้นเดือนนี้ก็ประมาณต้นต้นเดือนนะฮะว่าจะจับ อยากจะให้ทำน้ำหนัก ของกุ้งในบ่อให้ได้ประมาณ หนึ่งตันหรือ หนึ่งพัน กิโลขึ้นไปนะครับ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ต้องรอดูนะครับ เลี้ยงกุ้ง ช่วงหน้าหน้าหนาวครับ จะเลี้ยงยากนิดนึงนะฮะ พอกุ้งจะไม่ค่อยกินอาหารนะฮะหน้าหนาว ทำให้น้ำในบ่อเย็นนะฮะพอน้ำในบ่อเย็น กุ้งก็จะไม่กินอาหารนะฮะ เลี้ยงลำบากครับ ถ้าจะให้ดีต้องหน้าร้อนนะฮะดีสุด หนึ่งพัน กิโลครับ ตั้งเป้าไว้ หนึ่งพัน กิโล อยากจะได้ไซส์ประมาณสัก หกสิบหรือเจ็ดสิบตัวโล ถ้าน้ำในบ่อ ไม่เสียซะก่อนนะฮะ <laughs> น้ำก็เริ่มเข้มแล้วครับ เพราะว่า ยิ่งเลี้ยงนานก็ จะประสบปัญหา ในเรื่องของ ขี้กุ้งนะฮะเศษอาหารที่เหลือ ก็จะเยอะขึ้นตามไปด้วยนะฮะยิ่งเลี้ยงนาน เราไม่มีการ ดูดเลนดูดขี้กุ้งออกนะฮะ อีกสัก อีกสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ จะมารีวิวให้ดูกันอีกครั้งนะครับ ว่ากุ้ง จะขยับไซส์เพิ่มขึ้นไหมนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับต้อง ขอตัวลาไปก่อนนะครับอากาศร้อนมากครับ บ่ายสองฮะเดี๋ยว ขอตัวไปเปิด เครื่องตีน้ำ หน่อยดีกว่าครับ วันนี้สวัสดีครับ